แล้วจะก็ประเดิมเริ่มเรื่องบัดนี้รีได้จากเด็ก แล้วจะก็อย่าแยกยกยังว่าได้ถึงวังใจ นำตาโดพอปีศาจราชวังปลายจอมยิ่งใจเสงอาทิตย์ โอดีประดังสุจิตตา ตั้งแต่เต่าใดตะเลิงตะวันยาราชเรื่องอำนาจไปตัว ว่าเดตุกติดตา ประชากรทุกเกษมรีดาเปรมปรีดาตัวปาราราษฎร โอ้เราก้องเราไม่ร้อนใจ เพราะรัฐกับรัฐก็มีประงัดรีแปรนต่างประสานสามัคคี เมืองเรามีแต่สุขใส จนเต่าได้มีราชรถยศไกรภูวในสุริยา โอนดารือพระกุมาร ได้ศึกษาเสร็จสมหวังแล้วก็ดังเจนิครูตื่นลึกทางด้านกฎหมาย ที่ในควายสถาน รัฐศาสตร์เดธิศาสตร์ชาติเจียวจานแต่ยังขาดการศึกษา หรือหนุ่ยในทางพระวินัย อยากส่งให้เธอเรียนรำเมฆธรรมะหรือได้ศึกษาไสยเวท โอดีทางเพศไส ไม่รู้แจ้งกันจริงประจักษ์ใจหวังจะมอบราใจ ว่าเด็กไอ้ลูกชาย เมื่อปะโตโปท้องโตตองกว่าสุริยามากราบคม งอตาหน้าบังคมตะไว้ องค์กษัตริย์แสงอาทิตย์กับพระนาง โอแล้วประทับอยู่ข้างข้างลูกใจเท้าซาตะยายเอาข้อความ โอแล้วสัตว์ไปตามตรงการ โอแล้วเท้าเถิดซาตะยายเอาข้อความ โอแล้วสัตว์ไปตามตรงการ โดยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะ ลูกน้อมกราบถวายบังคมพระเจ้าข้าเสด็จพ่อที่เคารพ เออเจริญเจริญสิลูกเอ้ยสุริยา น้อมกราบถวายบังคมพระเจ้าข้าเสด็จแม่ที่เคารพ ขอจงสวัสดีมีความสุขเถิดนะลูกนะสุริยาของแม่ เช้าวันนี้ที่สองพระองค์ท่านมีพระกระแสรับสั่งให้เกล้ากระหม่อมขึ้นมาหมอบเฝ้าอยู่ต่อพระพักตร์ก็ไม่ทราบโดยกล่าวว่า เสด็จพ่อเสด็จแม่ทั้งสองพระองค์ท่านมีความพระประสงค์อย่างไรเล่าที่จะรับสั่งก็โปรดรับสั่งมาด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมเถิดพระเจ้าค่ะ กระหม่อมพร้อมแล้วที่จะปฏิบัติตามโอวาทของเสด็จพ่อเสด็จแม่ทุกๆโอกาสทีเดียว เออเธอนั่งตามสบายก่อนสิลูกเอ้ยสุริยา วันนี้พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย นั่งตามสบายก่อนนะลูกนะสุริยาของแม่ แล้วก็จะรับฟังโอวาทจากเสด็จพ่อท่าน สุริยาเอ้ย เป็นยังไงหมู่นี้เห็นสภาพของพ่อแม่เธอแล้วเธอรู้สึกเป็นยังไง ก็รู้สึกว่าทั้งสองพระองค์นี่ท่านทรงพระชราภาพลงมากแล้วเออใช่ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่มนุษย์เราทุกชีวิตเกิดมาใส่โลกนี้นะ ไม่มีใครหรอกลูกที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องสังขารและก็ความตายกันได้ แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ที่สำเร็จพระอรหันต์รู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมะ พระองค์ก็หลีกเลี่ยงได้แต่ความทุกข์เท่านั้น พระพุทธองค์ท่านไม่มีกรรมว่าทุกข์พระจิตใจของท่านนี่ถูกซักพอกด้วยธรรมะจิตใจของพระองค์นี่ขาวบริสุทธิ์ ท่านไม่มีคำว่าทุกข์ แต่ท่านกลับหลีกเลี่ยงเรื่องสังขารและการปรินิพพานของท่านไม่ได้เช่นกัน ทีนี้คนเรามาย่างเข้าสู่วัยชราแล้วเปรียบมันอย่างต้นไม้ที่ใกล้ขวางโคนกระชากกล้ากระชอนด้วยกระแสเชี่ยวของสายน้ำที่มันกำลังจะพัดเสาะกลับไปทีละเล็กทีละน้อยในที่สุดจะต้องล้มทับลงกับพื้น ทีนี้ชีวิตคนเราก็เช่นกัน เมื่อเกิดแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตาย เพราะการเกิดแก่เจ็บตายนี้จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏจักรโดยไม่ต้องสงสัย แต่ว่าหมู่นี้สำหรับพ่อกับแม่ก็มีความภาคภูมิใจที่ได้มีเธอไว้สืบรัชทายาท พอคิดว่าต่อไปนี้พอจะแต่งตั้งให้เธอเป็นพระประมุขหรือเป็นจอมคนขึ้นในนครโพธิสารประเทศ แต่ว่าเธออย่าเพิ่งคิดนะลูกว่าในเมื่อเราเป็นจอมคนขึ้นมาแล้วเรายิ่งใหญ่เราเติบโตเราเป็นเจ้าคนในคนนี่ เราจะทำอะไรที่ตามอำเภอใจนี่มันไม่ได้ อย่าลืมว่าสิ่งที่เราท่องตามสิ่งนั้นอยู่ในครรลองคลองธรรมและสิ่งนั้นอยู่ในบทกฎหมาย เพราะกฎหมายเท่านั้นที่สูงสุดกว่าใครทั้งหมดทุกคนก็จะท่องเคารพต่อกฎหมาย เธอเข้าใจไหมใช่ไหม ทีนี้วิชาความรู้ที่เธอมีอยู่ขณะนี้พอเห็นว่ามันยังไม่เพียงพอที่ลูกจะมาเป็นผู้นำของประชาชนได้ คนเราที่จะมาเป็นผู้นำของประชาชนได้จะต้องมีวิชาความรู้ตั้งหลายแขนงจะต้องมีประสบการณ์ในชีวิต ทีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเธอเนี่ย วิชาความรู้ที่เธอสมควรศึกษารอบรู้ต่อไปนี้ก็คือวิชาทางด้านไสยศาสตร์ และก็วิชาทางธรรมะ เพื่อเธอจะได้รอบรู้ถึงหลักการขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่อย่าลืมว่าตราบใดถ้าหากว่าผู้นำมีจิตใจปราศจากธรรมะแล้ว การบริหารคนการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองจะเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยไม่ได้ เธอเข้าใจไหมใช่ด้วย เรื่องนี้ลูกก็จะรับทราบเข้าใจพระเจ้าข้าเสด็จพ่อ แต่ที่พระองค์ท่านทรงรับสั่งไว้ลูกไปศึกษาวิชาต่างด้านไสยศาสตร์และวิชาธรรมะนี้สิพระเจ้าค่ะ ก็ไม่ทราบโดยเกล้าโดยกระหม่อมว่าเสด็จพ่อจะลูกไปศึกษาจากที่หนึ่งที่ใดไม่ทราบโดยเกล้าพระเจ้าค่ะ มีลูก เดี๋ยวนี้ที่สำนักของท่านโยคีที่เจิงภูเขาลับเมฆอ่างไกลจากภายในราชวังก็เราไม่เท่าไรนัก ก็ได้ข่าวว่าโยคีท่านมีชื่อเสียงโด่งดังทางฝ่ายปฏิบัติธรรมและก็ไสยศาสตร์อันแก่กล้า พอจะตรงตะไปศึกษาวิชาความรู้กับท่านดาบสองค์นี้ แต่ว่าก่อนที่พอจะส่งไปนั้นพอจะส่งทหารภายในราชวังไปทาบทามกับท่านดูเสียก่อนว่าท่านจะรับสอนธรรมะกับองค์รัชทายาทของกษัตริย์หรือไม่ แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นปัญหาใดๆทั้งสิ้นพอจะส่งไปทันที ตามที่พ่อพูดวันนี้แต่พอจะเข้าใจนะลูกสุริยา หรือจะมีอะไรที่จะคัดค้านไม่ลูกพอให้โอกาส เออสำหรับลูกอยากให้เป็นไปตามความพระประสงค์ต้องการของเสด็จพ่อเสด็จแม่ ทั้งสองพระองค์ก็แล้วกันพระเจ้าค่ะ ดี มันจะต้องอย่างนั้นสินะลูกนะสุริยาของแม่ ลูกที่ดีจะต้องอยู่ภายใต้โอวาทของพ่อแม่เสมอและจ้า เอาล่ะ แต่เช่นนั้นวันนี้พ่อก็มีเรื่องจะคุยกับเธอเพียงแค่นี้เนี่ย จากนี้แต่กลับไปพักผ่อนได้ แล้วก็รอโอกาสที่พ่อจะตรงไปศึกษาวิชาความรู้กับท่านดาบสองค์นี้ก็แล้วกัน พระเจ้าข้าเสด็จพ่อ แต่เช่นนั้นลูกน้อมกราบถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะอืมตามสบายลูก น้อมกราบถวายบังคมลาเด็จแม่พระยาค่ะ โอ้ตามสบายแต่นะลูกนะ ลูกจะต้องเจียมเนื้อเจียมตัวให้ดีก็แล้วกันและก็รอวันรอโอกาส ที่พ่อกับแม่จะส่งไปศึกษาวิชาความรู้กับท่านดาบสองค์นี้นะลูก พระเจ้าข้าเสด็จแม่ตอนนี้ลูกตูลาแล้ว เออนี่นายบุญ ด้วยกล่าวด้วยกระหม่อมก็ดีจ้า พระเจ้าไม่ผลกล่าวไม่จำด้วยกล่าวว่าพระองค์จะมีประกาศรับสั่งอะไรแล้วก็รับสั่งมาด้วยกล่าวนายพูนเดี๋ยวนี้เลยไม่ใช่กัน ก็เรื่องที่เราคุยอยู่กับสุริยาลูกเรานายพูนจะรับทราบกล่าวใจแล้วไม่ใช่เหรอรับทราบกล่าวใจแล้ว เราต้องการให้นายพูนได้นำจดหมายของเราฉบับนี้ไปมอบให้กับท่านโยคีที่เจิงภูเขาลับเมฆ ใจความรายละเอียดสำเร็จอยู่ในจดหมายฉบับนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายพูนรีบไปรีบกลับอย่าลืมนำคำตอบของพระโยคีมาบอกข่าวให้เรารับรู้ด้วยนะ ทิศทางที่จะไปที่เจิงภูเขาลับเมฆนายพูนประจำดานเส้นทางนี้ดีไม่ใช่เหรอ ไอ้ตามทางที่ไปที่เจิงภูเขาลับเมฆเรากระหม่อมมาคอยจำนานทางไหมนั่น โดยฉะนั้นในกลางป่า แต่นี้ในป่านี่เรากระหม่อมไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าใดนั่น แต่ถ้าในเมืองตามได้เลยว่าร้านอาหารตรงไหนจะเกียงบังกะโลตรงไหน จะเกียงผมบอกโต๊ะแล้ว แต่ถ้าตามเรื่องสำนักของท่านโยคีที่ในดงในป่าเจ้าวัมนาหมดสิทธิ์ แต่ว่าไม่เปลือจึงว่าไม่รู้เองก็คอยชวนแม่เป็นคนนำทาง เพราะที่ไกลๆสำนักของท่านโยคีแม่จ้านมันไปเที่ยวแควกขี้ยางพรอกก็อยู่ประจำแม่คนนายพูนอายุเท่าไหร่แล้วอ่อนแต่จ้านตรงปี หมายความว่ายังไงเมียนี่พระเจ้ากาแมน คนนายโยก็เรียกกันปนันเป็นแล้วพวกเมียเขา อะไรพวกกับเมียเรียกแม่เรียกใหญ่โลกเลย ถือว่าได้ดูดหนุ่มเมียชวบชวบก็เรียกแม่เสียกันปนันเนี่ย ทีนี้เมียก็เหมือนเรียกกับพวกเรียกพ่อเรียกตามลูก ถือว่าเบียร์ตังพวกหามาได้แต่ได้ก็หลักลวงเอาไว้ไม่เลือดสักบาทหนึ่งก็เรียกกรุงกรุงว่าพอปนันเนี่ย เราเกิดเป็นเมียพระเจ้าคนเด้อทำใจโลกนาเด่นนะไอ้พอมาเป็นเมียเราแล้วก็ตื้อที่ดู เราวิทำไรต้องป้านเขา ที่เดียวรานานก็ไม่ได้ป่าแม่ไม่ไปนอนบังกะโลก็ไม่อง อ่าน ถ้ารู้แล้วเป็นฟืนเป็นไฟแต่ถ้าพวกเจ้าตายลงตาก็ไปโกดพี่เออไปเจจบเจจบ เวลายังเป็นแล้วใจจะไม่แรงว่าไปเจจบเจจบอ่ะ นี่พวกป่าแม่ไม้ก็บังกะโลอันโกรธ เจ้ารานานด่า อันบุเจจบเจจบไปเลย รวยไรกันเลยคนยิงกันนี้ ตัวเองนี่อย่าให้พวกเก้าขอกเพื่อนนี่ต้องตนุตนอม บำรุงรักษาเล่เลื่อนร่างได้ชาติชาติ โยด แต่มันอาจอาจเก่า แล้วพวกนี้จะดันเข้าขอกเพื่อนแล้วมันทำตัวได้ นี่พี่อะไรนี่จันไม่เล่นเคยเล่นเมียจันแต่ที่บ้านอยู่ เหตุผมใกล้นุ่มจีนวันตรามโลใกล้ไม่หมด ได้นุ่มจีนวันตรามโลหนังวีแมงวันกันตรงจังแต่เจ้ากำคลิป ก้องไม่รู้เคยมาหนังเด็กอยู่ปลื้อเล่หน้าเมกามันกับปี้ เดี๋ยวมันเจ๊จ้า อันไปเลยตาด้นนู้เมียครูเขาใกล้จะวันเสียทิพโลเขาใกล้ดี ฉันไปเลยว่าเมียครูนู้เขามีวิธีการปันพือใกล้ดีกันแล้วอ๋อฉลาดแกใกล้นมจีน ว่าเจ้าอาบน้ำตบแป้งเรียบร้อยใส่เสื้อเสื้อในอันไม่ใช่ กางเกงในอันไม่นุ่ง หนังใกล้นุ่มจีนหนังไอ้กลางหลังเล็บเล็บน้อยน้อย จึงเอาไม้ปักโน่นเลยตาดกลางให้กลางหลังเล็บไปก่อน อันเรียกโลคา โอ้ โมมากินมากันวู้จบจะหมด อันนี้ ฉันมาบอกเมียฉันว่าน้องต่อไปต้องทำให้เหมือนเมียครูนู้นจ้า เมียฉันพอได้ยินใจกับมันมันทำไรไอ้เนื้อเปื่อน ของมันมาเล็บไปเลยมันหนังไอ้ว่องทีเดียวเลยผม โอ้พอว่างันเร็วอืดจะหมด แต่ไม่ใจโมมากินนมจีนนะแมงวันนี้ อืม รถเครื่องชนกันใต้ท้องนะ กองพอมาจึงร้านนุ่มจีนเมียจ้านแมงวันอื้อกันนี่รถเครื่องตั้งก้นตั้งบิดปิตา แคบแคบไหวปนไปจากกุ้งแมงวันโป้งก็ชนกันตั้งใต้ลงตรองรอบ อืม เดี๋ยวมันเจ๊จ้ามอมพอเออเมียเราเออให้ตกปลกไอ้เรื่องเมียจ้านมาแล้ว ปีเป็นปีอีแกก็น้ำไม่อาบ วันไม่แปลงแปลงไม่ตาป้มไม่วี่ <laughs> ไม่ลาง คำนี้มันเจ๊จ้าบ่อย เราโยมเมียจักตีม่อมพอของบ้ามบาปจันเบื่อเจ้าจุดก่อนนะผม แต่ว่าไม่ใช่จุดเจ้าเจ้านะจุดมู่ เอาจุดมู่มาตั้งแล้วก็รัดเบี้ยกันในจุดที่รอยร่องรอยแล้วโลกให้เมียคลานก็ไปเอา พอมันแย่งหัวคลานกันในจุดตายหล่อโบ้งอยู่กัน ยันเอาตรงนั้นเลยผม ยันเอาในจุดนั่นแหละ ไม่ยันไม่ได้ใจ ไม่ใจมันไม่ใจมันไม่ใจแต่ว่าใจไม่ลงนี่ อันเล่น่าเมียแล้วก็ยอดวอดลำเจจ้า เอาละเอาละนำจดหมายฉบับนี้ไปมอบไปกับท่านโยคีได้แล้วอืมพะยะค่ะเจ้าบรรนันทูลลาพะยะค่ะ เออเหลือพระจอมปบจักรพรรดิ งอปฏิหรือกตัจจาน พระจอมปจักรพรรดิบัดนี้กษัตริย์ชาติมาให้อวาทกับเจ้าชาย เรากลับมาไขว้พลางที่ จูงก่อนน้องจูงก่อนนางมาตีแปลงรูจีจะตั้งราชากับราชินี พอแล้วจะก็ปฏินิยาย โอจะปฏินิยาย เออสุริยาเออเธอเกิดมากล่าวกับเจ้ากว่าใจสุริยา องค์รัชทายาทของกษัตริย์แสงอาทิตย์พระแม่เจ้าสุจิตราในราชวังหลวงโพพิธาน แม่นั้นเคยบอกไปเล่าพวกเธออยู่บ่อยบ่อยบ่อยว่ายี่สิบกว่าปีเตป้านปนมานี่ลูก บ้านเรากะเต้วหมู่บ้านตุงเม็ดเต้วระเวกนี้ทำไมนั้นเรามีฐานะดีกว่าเพื่อน เรื่องเราเรามีวิทยุกว้างกันก่อนเพื่อน การนี้ตอนที่แม่เจ็บโกรธเตอสุริยาเออตอนนั้นหม้อตำเย่ที่มาตำโกรธให้แม่ก็เขาอีกวังวิทยุ กลางนอกก็เปิดวิทยุกว้างกันจ้าง จนกระทั่งก้าวในพระราชวังประกาศมาตามคลื่นวิทยุว่าเดี๋ยวนี้พระบรมราชินีนาถในพระราชวังพระนางประสูติราชบุตรแล้วซึ่งเป็นราชโอรส การนี้เสียงจะโยรองเสียงเตสั่งคือกองกำปนาตัวราชวังเมกะโกรเตอตอนนั้นและโลกสุริยา เวลาเดียวกันเลยกับพระบรมราชินีนาถประสูติราชโอรสของพระนาง การนี้แม่ตั้งจีลูกของแม่ว่าสุริยาเพราะเห็นว่าเบโกรเตอร์ที่มันไกลไกลสว่างขึ้นมาแล้ว ทีหลังแม่ก็สืบทราบว่าราชโอรสของพระนางชื่อว่าเจ้ากว่าใจสุริยาเช่นกัน เนี่ยลูกเออบันเตกที่แม่บอกว่าเธอนี่กล่าวกับเจ้ากว่าใจแม่ก็ตั้งเลิกป้าหน้าที่วันปีเกิดแล้วจื้อคำเหมือนกันลูก อ่าโดที่ก็พูดกันว่าเธอนี่หน้าตาเหมือนกับเจ้ากว่าใจสุริยา อ่าเนี่ยลูกเออที่แม่บอกว่ามันเป็นเรื่องแปลก อ๋อนั่นเอ้ยแต่สุริยาเจ้าคุยอยู่ ไอ้เราคุยจ้ะ กูยังว่าเป็นเกลือกับจอดบูดกูยังไม่คุยทีปะ โอ้นี่เป็นเกลือกับจอดบูดเออ มาบ้านเราได้เอิ้นแล้วแล้ว กูวักมือออกจากโทรทัศน์ไม่ออกอ๋อ มาในโทรทัศน์เออ ผมมาในโทรทัศน์ดีไม่ต้องเรียกรถ ไอ้เครื่องบินกูตั้งลำไอ้เกลือ ไอ้เครื่องบินมึงมาลำนะเออกูทำไม่เล่นบอนะอ๋อ ใจบรรลุแต่ทำไม่เล่นบอกูบินรุ่งแรง ปากับกิ่งก้ามกิ่งก้ามเกี่ยวเล่นบอปนอ๋อ อันเลยโลกูไปตักน้ำบ่อรู้กันนั่นนู่นน้อยวันก่อน ตักติดเครื่องบินมึงมาเลย โลกูดีใจเอามาตึงมันเข้าใจว่าพระโจรกูไม่ใจโลเออเครื่องบินลุงนุ้ย เนี่ยรอยผู้กินปีกเลยแล้ว แต่โลกูมาเจือเอามาตึงปิงตอดน้ำชุบปนไอ้ยะ นั่นเลยนะกว่าป้า เอ้ไอ้เจงกูว่ากูจัดออกหนาเปือนแล้วในหมู่บ้านเรามึงยังออกเนื้อกูไปเลยนะ กูก็ไม่ใจเรื่องแต่มันนั่งให้เปือนออกอยู่กลางเดียว